อ่ะวันเกิดใครไม่รู้นะฮะ ตามไปดูนะครับ
โอ้ยวันเกิดใครเนาะ เอฟ ซี
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
วันนี้เหรอ
ใช่ครับวันเกิดนุกกี้ วันนี้เลี้ยงโรตีคนละสองชิ้นสั่งเลย
ขอให้ยอด
จ่ายเอง
ปังๆนะคะขอให้ยอด sub
น้องฟาง
รัวๆนะคะ
ขอให้ขายได้วันละ สิบห้า ออเดอร์
ได้ละคนละสอง
โทษ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หนูหนูว่าจะมาเร็วแต่ว่าวันนี้วันพระก็เลยกว่าจะเสร็จภารกิจอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกว่าจะมาถึงแล้วก็ได้ยินข่าวลุงกับป้าแจ้งในช่วงเช้าว่าปกติตอนบ่ายวันนี้แล้วก็คือเราจะแห่พระใช่ไหมก็เลยรีบเห็นมากับพี่อดิศรแต่ว่าเปลี่ยนแผนก็คือต้องเป็นวันพรุ่งนี้ แล้วตอนบ่ายก็คือมีอีกหนึ่งภารกิจก็คือรถเครนมาใช่ไหมแล้วก็จะยกองค์ปู่ขึ้นนะคะพรุ่งนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปทำบุญแต่ว่าคือ ไม่ได้คือเหมือนกับคิดไปคิดมาก็คือเอาเรื่องส่วนเอาเรื่องของเราไว้ก่อนเราค่อยทำวันหลัง แต่ว่าเอางานส่วนรวม เพราะว่ามันมีครั้งเดียวเท่านั้นที่เราจะร่วมสร้างตำนาน แล้วก็สร้างองค์สร้างบารมีไปด้วยกันคือจะร้องไห้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สองสาม
Happy birthday to you
กี้ครับครบรอบกี่ขวบครับผม
จำขวบไม่ได้
รู้สึกว่าเดือนนี้จะมีคนเกิดเยอะนะ
เดือนนี้เป็นเดือนของคนหน้าตาดีครับ
โอ้ย
มีใครบ้างนะมีพี่โอเดือนนี้นี่คือมีใครบ้าง
นับตั้งแต่ลุงเลย
ไหนใครจำได้มีใคร
นับตั้งแต่ลุงเลย
บ้างคะ
ลุงพล
ลุงพง
จ่าเอ็ม
จ่าเอ็ม
โจ
แอดชัย
ช่างพง นุกกี้
กี้
ช่างชัย
พี่ชัย
แล้วใครอีก
มีใครอีก
ผมเดือนพฤศจิ
ผมเดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา
อภิสิทธิ์เวชาชีวะ
โอ้ย
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เพราะวันเกิดเดือนนี้วันเกิดเดือนนี้ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
แล้วคนนั้น
ไม่ถ้าพูดถึงการเมืองที่ไรเราเราจะย่าม
ไม่ดูคนนั้นไม่ดูแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมจำ
ไม่ออกไม่ออก
คนเกิดเดือนนี้รวยทุกคน
โอ้
ขอบคุณค่ะ
จริง
ก็ไม่มีอะไร
พี่แอนขออวยพรให้นุกกี้นะคะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะแล้วก็รักษาสุขภาพเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนามุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองนะกำลังใฝ่ฝันอะไรก็ให้สมหวังเนาะนะคะ แล้วก็ทานข้าวเยอะๆเด้อ
พี่แอน
ครับผม
คำนี้เลยที่ผมจะอวยพร
คือคือ
ขอให้กินข้าวหน่อย
เออ
ใช่
เอาพี่ไหนว่าไงอวยพร
ผมอยากให้เขากินข้าว
ผมอวยพรอวยพร
แล้วทุกวันนี้เขาไม่กินข้าว
ผมแล้วน่าจะไม่ค่อยได้กินคำบอกเล่า
ให้สิบวินาทีเลยเร็ว
เสียงดังเลยป้าสมน
อะไรนะคะ
เอาอวยพร
ในฐานะที่เจ้า
อายุอายุเยอะ
อวยพรเป็นแบบทำนองของ TikTok
เออ
โอ้ยเจ้า
ยายจะมอนมาใกล้ๆมาใกล้ๆเออ
มีแต่ความสุข
เออน่าเห็นไหมท่าเขาได้นะ
คลิปปัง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 ๆเลยนะคลิป
เห็นไหมปัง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 
ลีลาลีลา
แสนหนึ่งแสนเลยนะ
มีสะบัดเอวด้วย
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
แชะแชะแชะ
เอ๊
ก็สุดท้ายนะคะหนูก็ก่อนก่อนจะฝากถึง เอฟ ซี นะคะ ก็ฝากถึงพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ หนูความรู้สึกส่วนตัวหนูนะหนูดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รู้จัก พี่ๆคงจะไม่มีเพื่อนๆเนาะ มีพี่
พี่พี่สมรนะ
พี่ๆทุกคนนะคะโอเคได้ได้ได้พ่อทุกคนนะคะ คือตลอด สอง ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าหนูกับพี่ดีสอนเราจะแบบไปไปมาๆอยู่กกอกๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคือหนูสัมผัสได้กับความรู้สึก แบบทุกคนตั้งแต่ลุงจิมพ่อพงขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะลุงจิมคุณยายสมรนะคะพี่ก้าวพ่อพงแม่ตองนะคะ
โอ้พระเจ้าช่วย
พี่แอนนะคะแม่ออฟพี่อนุวัฒน์นี่คือน่ารักเป็นคนแรกที่กด subscribe ให้หนูสองสองช่องเลยจำได้หมดเลย
น้ำตา
น้องโจ้ อันนี้คือคนล่าสุดที่เพิ่งรู้จักนะคะป้าไทยบ้านนะคะ พี่ไนท์นะคะ เราแบบสั่งเสื้อด้วยตั้งแต่ครั้งแรก พี่พิลาวันนะคะ กับตานนะคะขอบคุณมากๆแนะนำอะไรหลาย ๆ อย่างนะพี่เฟื่องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็พี่โอ แล้วก็พี่เสือนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขอ
อายุน้อยสุด
ขอเรียกพี่นะคะ
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ
ก็ขอบคุณมากๆหนูหนูดีใจจริงๆนะที่พี่ที่สอนพูดมันจะแบบตื้นตันกว่านี้ เพราะว่าแกพูดเก่งแต่ว่าคือหนูขอบคุณที่มิตรภาพที่พี่ๆมีให้กับพวกเรา เพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ไม่เคยทะเลาะกัน ขอบคุณที่แนะนำคอยเรียกกินข้าวคอยแบบ support กันหลายๆอย่างเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหนูอ่ะเป็นหนึ่งคนที่เป็นนักศึกเป็นอ่ะหนูจบสายครูมา แต่ว่าเพื่อนของหนูตอนนี้คือไม่ได้มีแค่เพื่อนคุณครูนะแต่หนูมีพี่ๆที่เป็นเพื่อนหนูที่แบบมาจากต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็หลากอาชีพ แล้วเราก็แบบได้มาเจอกันเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่หนูอบอุ่นมากๆอบอุ่นจริงนะ ถึงหนูจะพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอให้ อย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามให้กับทุกช่องที่หนูเอ่ยชื่อมาแล้วก็ที่หนูไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ อยากให้กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ อยากให้จับมือไปด้วยกันนะคะ ร่วมร่วมร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday.
To you.
กินโรตีเลยค่ะเลือก
อ่ะกินโรตีนะฮะ
เลี้ยงโรตี
นะฮะเขาเลี้ยงอันละคนละสองอันเลยเหรอนะฮะเป็นการเลี้ยงที่เยอะมากเลยนะฮะ อยู่กันประมาณ สามสิบ กว่าช่องนะฮะ คนละสองอันก็ หกสิบ กว่าอันนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee สี่ Buckthorn Plus Beta Glucan ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ
หอมด้วยหอมด้วย โอ้โห ภาพที่น่ารักมาก
อ่ะเราจะไปดูนะฮะ การทำโรตีต่อนะฮะ
เฮ้ยกัปตันอยู่ในมือมันยังไม่อิ่มเลยน่ะ
อ๋อ นี่ยัง อันนี้ถุงเปล่า
ไม่ใส่ไข่ได้ยัง
สองอันนะครับผม
คนละสองอันเหรอพี่โจ้
ใช่
คนละสองอัน
อืมนะครับ
พูดออกคลิปด้วยเดี๋ยวอดิศรเลี้ยง
ครับผมอดิศรเป็นคนเลี้ยงนะอดิศรแฟมิลี่นะฮะ
คนละสอง
ของพี่นิกด้วยนะ
แต่ว่าหนูมาค่ำมันก็เลยแบบ
ใส่ไข่ทุกทุกอันเลยใช่ป่ะ
จะไข่ไม่ไข่ก็ได้เลือกเอาเลย
ของพี่นิกนะพี่นิกชอบกินโรตีมาก คราวที่แล้วพี่เสือไม่ได้กิน ให้พี่นิกหมด
ที่แอนจะกินได้
หมดเลยทีเดียว
คึกคักเลยนะฮะ
นี่ไงน้องฟางนี่
นี่ไงพี่แอนก็กินได้นะ ไม่พี่แอนเป็นแป้งอย่างเดียวไงพี่แอนก็เอาเป็นแป้งอย่างเดียว
เราเราจะแบ่งกันใช่ไหมกัปตัน
แป้งไง
โรตีแป้ง
ไม่
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผมพี่นิกไปไหนนออ้าวยังไม่จบคลิปนะฮะ <laughs> พี่นิกนอนหลับนะครับพี่นิกหลับอีกแล้วพี่นิกโอ้ยนะฮะนี่นะฮะลูกชายหลับอยู่นี่นะฮะนอนเว้นนอนเว้นพี่นิกนอนเว้น แต่มันเย็นแล้วนะ <laughs> อ่านะฮะเดี๋ยวโรตีเสร็จก่อนนะฮะค่อยเรียกนะครับ